ไป
ใช่
ไม่อนุญาตให้ชุมนุม กลับบ้านไปเลยกลับไปเลยกลับไปเลย
พวกเราเป็นสมาชิกของพรรคนะครับเรากำลังแต่งที่ทำการอยู่
ไปยืนเข้าแถวเข้าแถวกลับไปกลับไปไปไปอย่ามายืนโชว์อยู่เองถ้าไม่ยอมกลับดีๆงานนี้ไม่ยิงแน่นอน
ไปลงมาไปลงมาเร็ว เดินไปเดินไปไปสิแล้วเข้าไป
ไป กลับบ้านไปเลยกลับไปเลย
เดินไปเร็วเดินไปเดินไป
ไปไปไปหมดไปไป
เร็ว
สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ
ทุกคนเตรียมพร้อม เตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อม
ทหารมาครับทหารมากันเยอะเลยทหาร
ทหารทุกคนเตรียมพร้อมประทับปืนพร้อมยิง
พวกทหารดูท่าทางจะเอาจริง ค่อยมาวันหลังเถอะครับ
ไม่ต้องไปสนใจ เราจะเดินต่อไปอย่างสงบ
เดินหลังกลับไป นี่เป็นคำสั่ง หนึ่ง สอง
หยุดปล่อยพวกเขาไปให้ทหารกลับมาเราต้องไปแล้ว
ครับผม กลับไป
ไปได้แล้วเราต้องไปแล้วครับ
โอเค